กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มารายงานสถานการณ์การปลุกเสกวัตถุมงคลนะที่ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็บังเอิญว่าวัตถุมงคลสองรุ่นนี้นะ ทำจากโรงงานเดียวกันนะแต่เป็นคนละทีมงานจัดสร้างนะแต่ก็เป็นคนคุ้นเคยกันนะนะ ก็อย่างท่านเจ้าอาวาสวัดเขาตองก็สร้างเหรียญหลวงพ่อพัดหลวงปู่ทวดนะแล้วก็คุณอรรถพลนี่ก็เคยมาขออนุญาตนะสร้าง พระผง หลวงปู่ทวดหลังไอ้ไข่นะเมื่อรุ่นที่แล้วนะก็คนคุ้นเคยกันเนี่ยแหละครับ ก็ทำวัตถุมงคลโรงงานเดียวกันผมก็เลยสรุปนะมัดรวมกันเลยแล้วกันนะว่ามีการปลุกเสกเพราะว่าการไปปลุกเสกนี่ก็ ไปพิธีเดียวกันนะนะก็ไปที่วัดห้วยด้วนเหมือนกันนะ และหลังจากนั้นก็ ของวัดเขาตองก็ไป นะไหนๆก็ไหนๆละนะก็เลยเลยไปนู่นเลยนะเพชรบูรณ์ไปวัดซับชมพู่นะไป งานร่วมงานปลุกเสกของไอ้ไข่มั่งมีทวีทรัพย์ด้วยนะ ก็เรียกว่าถ้า นับเรื่องพิธีกรรมในการปลุกเสกแล้วก็การได้ผ่านพิธีมงคลต่างๆเนี่ยเหรียญพุทธคุณบารมีเหนือใต้ของวัดเขาตองเมืองลับแลเนี่ยโอ้โหเข้าพิธีเยอะแยะมากมายนะจัดว่าคุ้มอ่ะ ถ้าเป็นแบบว่ามีมิเตอร์มิเตอร์การวัดเนี่ยวัดพลังเนี่ย ว่าปลุกเสกเยอะขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะมิเตอร์ก็เรียกว่า ทะลุมิเตอร์ไปได้นะ ก็มีสองรุ่นเนี่ยว่ามารายงานสถานการณ์ให้ฟังกันว่ามีการปลุกเสกแล้วนะครับรุ่นแรกก็คือ เหรียญพุทธคุณบารมีเหนือใต้นะหลวงพ่อพัดหลวงปู่ทวดแห่งวัดเขาตองเมืองลับแลจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็อีกเหรียญเนี่ยครับเหรียญไอ้ไข่ มั่งมีทวีทรัพย์ของวัดซับชมพู่นะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็ มีการ ปลุกเสกกันไปเป็นที่เรียบร้อยก็เตรียมรับวัตถุมงคลเร็วๆนี้นะครับ อามาดูของวัดเขาตองกันก่อนแล้วกันนะมาฟัง ท่านเจ้าอาวาสนะให้รายละเอียดกัน ในคราวที่ปลุกเสกที่วัดเขาตองเมืองลับแลนะ ตอนแรกก็กะไว้ว่าจะปลุกเสกสามวาระนะแต่ว่าทางโรงงานเดี๋ยวกลัวไม่ทันในการ บรรจุ บรรจุกล่องก็เลยจัดได้แค่วาระเดียวที่วัดเขาตอง นะหลังจากนั้นก็เลยไปนู่นเลยวัด ห้วยด้วนนะพิธีใหญ่เลยล่ะนะก็รวมกันหลายๆรุ่นนะนะปลุกเสกทีเดียวเลย ก็ จัดว่าเป็นงานใหญ่เลยนะ ยอดเยี่ยมมากไปดูของวัดเขาตองก่อนแล้วกันนะครับ ฟังจากท่านเจ้าอาวาสนะพระอาจารย์มนัสหรือว่าพระครูกาญจนธรรมโชตินะครับแห่ง วัดเขาตองเมืองลับแลให้รายละเอียดในการ ปลุกเสกวาระ ที่วัดเขาตองหน่อยแล้วกันนะครับวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ก็เมื่อวันที่เก้า ก็มีการคะเหรียญทองคำ ที่ผ่านมาแล้ว ก็ ทีมงานไลฟ์สดก็ได้ไลฟ์เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เมื่อทางโรงงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีแรกก็กล่าวว่าตั้งใจว่าเออจะพุทธาภิเษกที่นี่สามวัน เพิ่นว่าทางโรงงานแจ้งว่าถ้าเกิดว่าสามวัน เรา แพ็กซีนทางโรงงานแพ็กซีนไม่ทันเลยก็เลยเอาเอาวาระเดียวแล้วกัน คือวันที่สิบสองวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง แรมสิบสองค่ำเดือนสิบสอง ก็ถือว่า เป็นวันพฤหัสบดีคือวันครู ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ก่อนที่พุทธาภิเษก ก่อนที่จะทำพิธี ฝนโปรยปลายโยมเห็นแว่นตาเปียกแล้วแต่ตอนนี้ฝนหยุดละ ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีเราเทวดาเราหลวงปู่ ได้ลงมา อวยพรอวยชัย ฝนโปรยปลายนี่ก็ถือว่าเป็นน้ำมนต์ น้ำมนต์จากหลวงปู่โปรยปลายมาให้แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวในช่วง สิบสี่นาฬิกา จุดศูนย์เก้า น.ก็ได้กราบอาราธนา พระเถระ ที่ถือว่าอาตมาภาพนับถือ สี่รูป สามรูปก็คือพระเดชคุณหลวงปู่บุญส่ง วัดเขาเมงอมรเมธ อายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้วตอนนี้ หลวงปู่เมื่องานที่แล้วไม่ได้มางานนี้บอกว่าต้องมา เออว่าจะมา แล้วก็พระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระกิติสุวัฒนาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อเจ้าคุณบุญเพิ่ม วัด เทวสังฆารามพระอารามหลวง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูบวรกาญจนธรรม เจ้าคณะตำบลบ้านเก่าเขตสอง เจ้าวาดวัด ตะคิงงามลัคนานุกูล ในเขตบ้านเก่าติดชายแดนเลย ก็ ที่นิมนต์มาก็มีก็มีหลวงพ่อบุญส่ง บุญเพิ่มสมคิดสมปรารถนาทุกอย่าง นี่อาตมาก็จะนิมนต์พระที่ว่า เอ่อเป็นเกจิที่ที่ อาตมานับถือแล้วก็ชื่อเอ่อชื่อเป็นมงคลที่สุด
โอ้หลังจากนั้นก็เนี่ยแหละครับวันที่ สิบ สิบสี่นะก็ได้เข้าพิธีปลุกเสกนะผมก็ไม่ได้เอาภาพของการปลุกเสกมาให้ดูพอดี มีคนเขาไลฟ์สดกันนะแต่ว่าภาพไม่ชัดเลยผมก็เลยไม่ไม่ไม่อยากเอามาให้ดูนะแล้วก็ เรียกว่าโอ้โห นะมีวัตถุมงคลมากมายเลยทีเดียวนะแล้วก็มีของวัดเอ่ออะไรสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์ที่สำนักสงฆ์หลวงปู่สวง เทวดา เล่นดินที่ บางพีที่ผมเคยพาไป เยี่ยมชมสำนักสงฆ์นะ ท่านพระอาจารย์สิงห์ทองนะสิงห์ทอง พระอาจารย์สิงห์ทองประภากโรนะจำผิดจำชื่อผิดหรือเปล่านะ พระอาจารย์สิงห์ทองแห่งสำนักสงฆ์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินเนี่ยนะ ที่บางพีสมุทรปราการเนี่ยครับ นะ ก็นำวัตถุมงคลเข้าพิธี ปลุกเสกด้วยในวันเดียวกันนะ แล้วก็นั่นแหละครับก็ไปดูวัตถุมงคลที่ วัดเขาตองเนี่ย นำไปร่วมกับ วัดซับชมพู่นะปลุกเสกวาระพิเศษที่วัดซับชมพู่อีกด้วยนะครับนะ
ก็ขอเจริญพร สมาชิกซึ่งวันนี้ก็วาระพุทธาภิเษก ของวัตถุมงคล ไอ้ไข่ มั่งมีทรัพย์
มั่งมีทวีทรัพย์
เออมั่งมีทวีทรัพย์
อืม แล้วก็
แล้วก
หลวงพ่อพัด
็ หลวงปู่พัดรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวย
ร่ำรวยแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง
เออบารมี
บารมีเหนือใต้
เหนือใต้เออซึ่งเป็นของวัดเขาตองแล้วก็นี่เป็นของ
อ่า วัดทรัพย์ชมพู่
วัดซับชมพู
ไข่
นี่เป็นของ
หลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัดก็ชุดนี้ผ่านวาระในการพุทธาภิเษกมาก็หลายวาระ ซึ่ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษที่จะแถมให้กับสมาชิกต่างๆในการ ในการที่ว่ามีโอกาสแล้วในการสร้างวัตถุมงคลทั้งทีมงานที่สร้างก็ดีทั้งของที่วัดก็ดี ก็ถือว่าเป็นรายการพิเศษในการแถมแถมให้ แถมให้กับ ในการพุทธาภิเษกในวันนี้ ก็มีจะมีหลวงพ่อ หลวงพ่อสุชาติซึ่งเป็นพระเถระของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการอธิษฐานจิตให้รวมพระสามรูป ก็มี อาตมาภาพหนึ่งรูปแล้วก็จะมีหลวงพ่อมาอีกสองรูป ฉะนั้นในช่วง ในช่วงในการไลฟ์สด ในระหว่างพิธี ซึ่งหลวงพ่อของ หลวงพ่อสุชาติก็ขอใช้ความความเงียบความสงบในช่วงนี้ก็ สามารถที่จะไลฟ์สดก่อนได้ เดี๋ยวให้ทีมงานไลฟ์สดในช่วงพิธีก็แล้วกัน ก็
บารมีเหนือใต้เนี่ย
บารมีเหนือใต้นี่ ที่ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนี่ ศรีสะเกษนี่ ที่สรีระหลวงปู่หมุนแล้วก็ที่หลวงปู่ หลวงปู่หลวงปู่ทองอายุหนึ่งร้อยสิบห้าปีหลวงปู่เสาอายุ เก้าสิบเอ็ดปี แล้วก็มาพุทธาภิเษกที่ในอุโบสถ วัดหลวงปู่หมุน
สี่ที่
สี่สี่วาระแล้วก็ วาระทางใต้ก็สองวาระ
อีกสองวาระ
อ่าสองวาระ
หก
อ่าหก
หกวาระ
แล้วก็ที่วัด เขาตอง ที่วัดเขาตองหนึ่งวาระอ่าเจ็ดแล้วที่วัดต้นด้วนเมื่อวานนี้ อ๋อเมื่อวานนี้ยอมรับเลยพิธีใหญ่ถ้าเกิดใครไม่ได้ร่วมพิธีนี้ถือว่าเสียใจเมื่อวานนี้
ไปทำที่ร่วมก็พัก
อ่าใช่เมื่อวานนี้ก็มีพระเถระ พูดง่ายทั่วทั่วประเทศแล้วกัน จากนั้นก็มี
เยี่ยมมากนะถ้ามีแบบว่าตามที่ว่าไว้อะมีมิเตอร์ไป
สมเด็จ
จี้แล้วก็วัดพลังในการเข้าพิธีปลุกเสกนี่วัดเขาตองเมืองลับแลนี่ก็ต้องนะ เรียกว่ากราฟกราฟขึ้นสูงเนี่ยแทบ จะทะลุมิเตอร์เลยทีเดียวนะปลุกเสกหลายวาระแล้วก็เป็นวาระดีๆทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานไปทางภาคใต้แล้วก็มา ที่ภาคตะวันตกก็คือวัดเขาตองเมืองลับแลเองนะแล้วก็ไปทางภาคเหนือเลยก็คือ วัดห้วยด้วนต่อจากนั้นก็ไปเพชรบูรณ์ต่อเลยโอ้โห นะ ก็เข้าพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ด้วยอ่ะ <laughs> เรียกว่ามีทั้ง โชคลาภแล้วก็ นิรันตราย รวมอยู่ ในตัวของเหรียญเลยทีเดียวนะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่าผมเสน่ห์จำปาคำหรือสายบุญเล็บดำนั่นเอง
อ่า
นะครับวันนี้มาช่วยพี่อัครพลทำงานบุญนี้ นะครับเพราะเป็นงานบุญที่พี่อัครพลเองก็เดินข้ามน้ำข้ามภูเขามาหลายลูก
โอ้โห
นะฮะเราต้องมาช่วยกันงานบุญครับแล้วก็เป็นคนที่ศรัทธาไอ้ไข่อยู่แล้วด้วย
อืมทิ้ง
ฝากติดตามด้วยนะครับรุ่นอะไรนะ
อ่า มั่งมีทวีทรัพย์ครับผมอ่าขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
อ่า
คนนะครับทีมงานเพิ่มทรัพย์ผู้ประธานในพิธีก็จะได้ จุดธูป บูชาไข่เป็นขั้นแรกนะครับเพื่อการบวงสรวงไปขออัญเชิญขอเรียนเชิญพี่อรรถพลครับ พวกเราพนมมือด้วยกัน
ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับนะก็จะมีการจัดส่งกัน นะเดี๋ยวก็มีปล่อยของกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะของผมเนี่ยที่มีอยู่นะผมก็เนี่ยแหละมัดรวมกันเลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้สรุปทีเดียวเลยดีกว่านะ ว่ามีการปลุกเสกแล้วก็ มี มีการได้ รับวัตถุมงคลกันนะที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีปล่อยของแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจร่วมบุญกันนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นต่างๆที่เคยประชาสัมพันธ์กันมาเนี่ยจนถึงรุ่นในอนาคตเนี่ย นะใครอยากจะนะใครอยากจะรู้ว่ามีรุ่นอะไรบ้างก็แอดไลน์นะ คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ไปดูเนี่ย หน้าไทม์ไลน์ในไลน์ของผมเนี่ยในไลน์ช่อง LEXX KITTI เนี่ยนะก็จะมีวัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆบางรุ่นก็ไม่ได้ออกสื่อหรอกบางรุ่นไม่ได้ออกใน YouTube นะบางรุ่นก็แบบว่าเปิดจองกันใน ไลน์นะมันมี เทคนิคบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะมาเปิดทาง YouTube นะ ก็ต้องไปเปิดทาง ไลน์นะ ก็ตามไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอให้มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ